พระราชพรหมยานนะครับ หลวงปู่ฤาษีลิงดำ หรือมหาวีระ เป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อปาน ซึ่งหลวงพ่อปานเนี่ยรักมาก เลี้ยงคู่กันมากับลิงขาว หลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ยได้มาอยู่วัดท่าสุง สร้างวัดท่าสุงแทบจะเป็นวิมานบนดินเลย หรือสวรรค์ในโลกของมนุษย์นะครับ ท่านเนี่ยเป็นพระที่เรียบๆง่ายๆ ใช้คำพูด ใช้หลักธรรมเป็นคำสอน ชี้แจงมาตลอดอะไรต่างๆนะครับจนกระทั่งใกล้บั้นปลายชีวิตท่านเนี่ย ทุกคนเริ่มสนใจในความเป็นมาของท่าน และได้รู้แน่ๆเลยว่าท่านเนี่ย น่าจะสำเร็จ เพราะว่ารู้เหตุการณ์ในอดีต และรู้เหตุการณ์เรื่องหน้า คำทำนายของท่านหลายๆอย่างเป็นจริงมาแล้วเกือบทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ในปีพศนี้ผมอยากให้ทุกท่าน จับตาดูดีๆ ระหว่างพระคำข้าวกับพระหางหมาก ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสอง หรือว่าอีกหลายๆรุ่นก็แล้วแต่ อ่ะอันนี้จะให้ดูเนี่ยดูง่ายๆผมเนี่ย ชอบและติดตามมานานแต่ยังไม่กล้าซื้อ วันนี้นะครับ ผมซื้อรุ่นสองพิมพ์ลึก100 องค์ ในราคา200,000คุณรู้ไหมองค์ละ2,000เนี่ยเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าอนาคตอันใกล้นี้ รุ่นแรกนี่คุณเชื่อไหมครับ เขาตี 16,000ผมขึ้นไปปรากฏว่ามีคนซื้อไปแล้วไปให้เขา20,000เขาก็ไม่ให้ จับตาดูดีนะครับว่าพระชุดเนี่ยคำหมากคำข้าว จะแรงไปอีกขนาดไหนเราไม่ได้เทียบค่าแต่เราอธิบายฟังว่าวัดปากน้ำสร้าง 84,000 องค์ค่อยๆซึมค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมาจนวันนี้ไปหยุดอยู่ที่2 ล้านสำหรับองค์สวย นั่นคือวิชาธรรมกาย ไม่แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ใช้หลักคำสอนการปฏิบัติคล้ายกันมากเพราะหลวงพ่อสดเนี่ยเวลาออกเทศทีเนี่ยคนฟังเป็นพันเป็นหมื่นหลวงปู่ฤาษีก็เหมือนกัน แล้วหลวงปู่ฤาษีเนี่ยดังไกลถึงต่างประเทศเลยถามว่าชิคาโกอเมริกาอะไรลูกศิษย์ท่านเยอะมาก
เป็นสายธรรมกายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พระท่านถึงไหลไปทางนู้นเยอะมากคุณอย่าไปคิดเรื่องจำนวน คุณต้องคิดถึงคุณค่าจำนวนน่ะมันแตกหักเสียหายล่มสลายตกน้ำไฟไหม้ไปต่างประเทศจะเหลือให้คุณเล่นเท่าไหร่ถ้าคุณคิดอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าวันที่คุณอยากได้จริงๆคุณต้องซื้อในราคาองค์ละ 50,000 หรือองค์ละ 100,000ถ้าในเมื่อหลักพันหลัก พันกลางหรือปลายต้นเนี่ยคุณยังไม่ซื้อผมบอกคุณเลยว่า มันจะช้าไปในความคิดของคุณ